สวัสดีครับอีสานซูดมื้อนี้พามาเที่ยวงาน งาน MotoGP สองพันยี่สิบสอง ที่สนามช้าง Impact Arena โอ้โมเมนที่สนามช้าง International Circuit หนึ่งปีมีครั้งเดียวเด้อครับที่ไทยแลนด์
You think that you can win the podium tomorrow?
That's the objective. Uh,
อ่า
For sure we can, so we wanna push for it.
โอเค อันนี้นะคะเขาเชื่อว่าพรุ่งนี้เขาจะได้ขึ้นโพเดียมนะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะส่งเสียงเชียร์ให้ Alright,
โอ้โห
we gonna support you really.
บรรยากาศเตรียมพร้อมก่อนแข่งนะครับ อากาศกำลังดีมื้อนี้ ฟ้าสว่างสว่างเลยครับ โอ้ทีมงานพร้อมทีมงานพร้อมม่วนละบัดนี
มาดูที่หมายเลข
้
เจ็ดสิบเอ็ด ครับ นี่คือกฤษ
เป็นไอโอกุระครับที่สามารถโอ้แต่สมเกียรติจันทราขึ้นมาได้คุณผู้ชมครับ ออกจาก